สองไทยนะครับ โหลแม็กนะครับท้ายพับมีเก็บเสียงมีกล้องนะครับ พร้อมเล่นแล้วเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ขัดปลอกครับ ต่อไปครับ ขัดปลอกครับ ต่อไปครับ ขัดปลอกครับ ต่อไปครับเดี๋ยวลองยิงขึ้นฟ้านะครับ ทดสอบเก็บเสียงครับ เนี่ยประมาณนี้ครับไม่ดังมาก มันดังเพราะกระทบเป้าครับนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ขัดปลอกครับ ให้ลองยิงให้ดูอีกนัดหนึ่งนะครับ ว่ามันกระทบเป้ามันจะดังครับ ประมาณนี้ พอยิงขึ้นฟ้าไม่ดัง ใกล้ๆเลย ประมาณนี้เอง ครับ โอเค หมดเม็ก จบรีวิวครับ